วันนี้เราจะทำเมนูน้ำพริกจิ้งหรีดนะคะ ตอนแรกเราก็คั่วพริกก่อนนะคะ คั่วพริกกับหอมแดงก่อนนะคะ คั่วให้สุกให้หอมนะคะ เราก็จะนำไปตำนะคะ พริกก็ใช้พริกที่มันพริกแดงผสมพริกเขียวด้วยนะคะ มันจะได้อร่อยนะคะ เอาตามใจชอบเรานะคะ เผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ ชอบขนาดไหนก็ใส่เลยค่ะ ตอนนี้พริกเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ กับหอมแดงนะคะ เราคั่วได้ที่แล้ว กำลังหอมเลย กำลังเหลืองเลยค่ะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ จะเพิ่มความหอมได้ด้วย อร่อยค่ะ อร่อย เราจะทำน้ำพริก เราจะทำน้ำพริกแมงนะคะ จิ้หรีด จิ้หรีด จิ้งหรีดกันนะคะ เราก็ต้องคั่วจิ้งหรีดก่อนนะคะ คั่วโดยไม่ใส่อะไรเลย เอาจิ้งหรีดลงไปเลย จิ้งหรีดที่เขาน็อกมา เขาน็อกน้ำแข็งมาแล้ว เราก็คั่วนะคะ คั่วจนหอม เราจะต้องคั่วจนหอมนะคะ อาหารแบบบ้านๆนะคะ หอมแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมก็เป็นการใช้ได้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิด อันนี้เครื่องนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะตำแล้วนะคะ ก็มีมะม่วงสับด้วยนะคะ เครื่องเราก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมตำนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีตำกันนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่พริกที่เราคั่วไปแล้วนะคะ ตำตำตำนะคะ พอตำแหลกหน่อยนึงนะคะ เราก็ใส่จิ้งหรีดลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ตำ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 ต่อนะคะ เท่าที่เราชอบเลยนะคะ ตำจนละเอียด จากนั้นเราก็ใส่มะม่วงที่เราสับไว้นะคะ ลงไป แล้วก็ตำอีกรอบนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โดนหน้าอีกต่างหาก แซ่บ อร่อยนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บมากด้วย เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ไม่มีการตวงนะคะ สูตรของเรา เอาเท่าที่ชอบค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิ๊บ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 ให้เข้ากันนะคะ อร่อยแน่ๆค่ะ จากนั้นเราก็ชิมนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมากเลย ค่ะ เราจบคลิปแค่นี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ